ถนนคนเดินตลาดรถไฟตรังนะคะ ตรงนี้
ค่ะปาปริก้าอย่างเดียว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรากินทุเรียนที่บ้านอากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นี้ก็มาเจอกับเราอีกแล้ว ช่องกลายพันธุ์สตูดิโอกลางคืนแล้วนะคะ เราก็มาอยู่กันที่นี่เลยค่ะ ถนนคนเดินตลาดรถไฟตรังนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกวันน่าจะเป็นวันเสาร์นะเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ก็จะมีของกินขายอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวตรังก็กลางคืนมาเดินหาของกินเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรให้เรากินได้บ้างเนาะตามกันมาเลยค่ะ ไปต่อ ไม่เอาเบอร์เกอร์กินเนื้อสัตว์ไม่ได้อะค่ะเอาแค่ไข่ อะไรมา คือว่าช่วงนี้เรากินมังนะคะ ทุกคนเรากินเนื้อสัตว์ไม่ได้เราก็เลยจะสั่งเบอร์เกอร์ไข่2 ฟองเบิ้ลไปเลย
<laughs> บรรยากาศโดยรอบนะครับทุกคน
ได้ไหมครับหรือว่าสุกิ ไข่แดงได้ไหมหรือว่าสุกิ
นี่ครับ หอมไข่เจียวมากนะครับตอนนี้
ไข่ดาว
ไข่ดาว <laughs> <laughs>
ได้มาแล้วนะคะ เบอร์เกอร์ไข่ ไข่2ลูกจ้า น้ำส้ม1แก้ว20 บาท ในถนนคนเดินนะคะ ก็จะมีพวกอาหารขนมของใช้ของ gift shop อะไรพวกนี้นะคะ ของวัยรุ่นของเล่นเด็กแบบนี้ค่ะ มาหาของกินเล่นกันได้นะคะเดินชิวๆกลางคืน
ครับ
นี่สี่ตัว สี่ตัวนะ
สี่ตัวพอ
สี่ตัว 20 บาท
<laughs>
ลองใช้ไงนะ ตลาดนี้นะ
ตลาด
ตลาดนี้นะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ของทุกอาทิตย์ มาเที่ยวได้ น้องใช้ถุงแล้วกัน น้องใช้พีไปกันนะ
กินมื้อกันครับทุกคน
อร่อยไหม
รสชาติโอเคเลยครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวผสมกับหมึก มันกลมๆมากเลยครับทุกคน นี่ครับ ถือว่ารสชาติโอเคครับ หมดแล้วครับทุกคน สิ่งตั้งยากนะครับ ได้มาอีกแล้วครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับแน่นอนเลยนะครับ <laughs>
สลัดแขก40 บาท
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมครับทุกคน ตลาดอะไรเนาะ
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินของจังหวัดตรังนะครับ เมื่อก่อน อาจจะคึกคักว่านี้ครับแต่ตอนนี้มันไม่คึกคักเท่าไหร่แต่คนก็มาก พอสมควรอยู่เหมือนกันครับ นี่เรากำลังเดินกลับทางเดิมนะครับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปมีอีก2ซอยนะคะ
บรรยากาศส่วนใหญ่จะเน้นของกินเป็นส่วนเยอะเป็นส่วนมากนะครับ เห็นเป็นโซนของกินไม่ได้ครับเอ็ดก้อยอยู่ไม่ติดนะครับ ขนาดละเว้นจากการกินเนื้อนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> เอาเรื่องจริงมาเล่นเล่น
เห็นไว้แล้วอยากกินมันฝรั่งทางโน้น
โอเคไปเดินไป
ตอนนี้เป็นเสื้อผ้าแล้ว
ฝั่งนี้โซนเสื้อผ้าไม่บอกท่านผู้ชมบ้าง ไม่บอก ทีมงานที่อยู่ ทางบ้านบ้าง ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้าก็มีร้านไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดินต่อมาอีก
มันฝรั่งกินได้
นี่ ขออนุญาตอัดคลิปด้วยนะครับพี่
อ๋อ ปาปริก้าอย่างเดียวนะคะ ค่ะปาปริก้าอย่างเดียว
นี่น่ากินมากครับทุกคน นี่ครับทีมงานนะครับ ทีมงานมาโลหน้าร้านนะครับ
ป๊าป๊าจะกินอะไรอีกไหม นี่ เราได้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ เราไปเดินดูทางนั้นกันดีกว่า เพื่อนค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คือเราก็ได้ของกินมาประมาณนึงเนาะ เนื่องจากช่วงนี้เราไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือจะได้มาประมาณนี้แล้วเดี๋ยว คลิปนี้ก็จะเป็นแบบคลิปสั้นๆ เรามาเดินเที่ยวกันแป๊บๆนะคะ ออกมาหาของกินดึกๆในเมืองตรังนะคะ ถ้าไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้คือเราก็ได้ของกินมาประมาณนึงแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นแบบคลิปสั้นๆเนาะ มาเดินเที่ยวเล่นกลางคืนในเมืองตรังนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวถนนคนเดินก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ของทุกอาทิตย์นะคะ อยู่หน้าสถานีรถไฟตรังเลย มาหาของกินเล่นกันได้ ถ้าไงขออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบา
<laughs>
ย บ๊ายบาย
อย่าลืมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ในการสร้างคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนทุกๆช่องทางด้วยครับ สวัสดีครับผม เจอกัน EP ต่อไปครับ